ชาวสมุทรสาครนี่เขาไม่เบื่อเราเลยนะ
<laughs>
ก็มาทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้ง
เขาเรียกว่า คนเยอะตลอด
น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากนี่เดือนนี้อยู่สมุทรสาครเนี่ยรอบนี้รอบที่3แล้ว
ครับ ครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีมาอีก
เดี๋ยวที่หน้ามีมาอีก โอ้โหน่ารักมากเลย
อย่าเพิ่งเบื่อกันอย่าเพิ่งเบื่อกัน
ดีใจมากอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะคะพี่ๆค่ะ
ครับ แต่ว่า ก่อนจะไปเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
เราเล่นที่ไหนเราจะพูดทุกครั้ง
ประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงกันแล้วกันนะคะ
ครับวันนี้คนเยอะแล้วกันนะครับขอความร่วมมือแล้วกันว่า
ครับผม
บุหรี่นะครับบุหรี่ไฟฟ้าทุกอย่างที่เป็นควันนะครับ
บุหรี่จริงๆบุหรี่ไฟฟ้า
เราขออนุญาต ใช่ครับเราขอความร่วมมือแล้วกันนะครับขอให้เราแสดงโชว์จบก่อนแล้วค่อยดูดแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม
นะคะ ขอบคุณครับผม ขอความร่วมมือด้วยนะคะพี่ๆค่ะ
ครับครับ
ไม่ใช่เลย
ครับ
มีเนงเนี่ยถ้าเจอควันบุหรี่เข้าไปเนี่ยมันจะร้องต่อไม่ได้นะคะร้องต่อไม่ได้ทีนี้เดี๋ยวมันจะไม่อยู่กันจบโชว์เนี่ยมันน่าเสียดายอุตส่าห์ได้มาเจอกันในวันนี้เนาะ1
เดี๋ยวมันจะไม่สนุก
ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นเองหลังจากนั้น
เดี๋ยวเราจัดเต็มเลย
นะคะ
มือแคนก็เสียดาย
แล้วเหรอ
เพราะเห็นดูให้อยากดูดด้วย
อ๋อ โอ้โถ นะคะเนาะเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือกันสักนิดหนึ่งนะคะเอาล่ะเพลงต่อไปจากคนโสดอยู่ไหนส่งเสียงให้หน่อยเร็ว นี่เขาโสดกันทั้งจังหวัดเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยคนโสดเยอะมาก เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ นำผลงานเพลงนี้มาฝากทุกท่านนะคะ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงของพี่โจอี้ภูวศิษฐ์นะคะ เห็นว่ามีคนโสดเยอะวันนี้เดี๋ยวพาไปร่ายมนต์คาถานี้สักหน่อยก็แล้วกันเนาะ ร้องไปพร้อมกันนะคะ พาพี่น้องชาวสมุทรสาครทุกท่านวันนี้ไปลงณหน้าทองสักหน่อยก็แล้วกันค่ะ ใครต่อใครจะมองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ ฉันมันคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้อยู่ใกล้ คนเดียว ได้ไหมทางนี้หน้าเวทีช่วยกันดังๆค่ะ ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทำที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความว่าเธอมาผูกไว้ในหัวใจ ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่คอยมาทักขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอเธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบ้างสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวเธอได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส กลัวเธอจะหมดรักกันกลัวใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจคนเดียว หน้าเวทีช่วยกัน ฉันจะเป่าคาถา ให้ทองที่แปะหน้าฉัน ฉันขอความกับเธอมาผูกไว้ในใจเธอไม่แปลก ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมว่าเป็นร้อยที่คอยมาทักขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดกาล ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบ้างสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวเธอได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ไม่อยากให้เธอ รัก นอกจาก ฉัน นะหน้าทองนะคะ